สวัสดีครับ It's my life It's my style โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้ก็คือมุมสุขภาพเช่นเดิมนะครับ เราก็จะมาพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่โรคที่ว่านี้นะครับ วันนี้โจนำมาฝากก็คือ โรควิตกกังวล โรคจิตวิตก โรควิกลจริต และก็หลายๆสาเหตุก็คือโรคซึมเศร้า มันจะบวกผสมผสานด้วยกัน และก็จะมีหลากหลายนะครับในการทางพฤติกรรมของมนุษย์ของคนเรานี่แหละครับ มีทั้งริษยา มีทั้งอิจฉา มีทั้งแบบว่าไม่ชอบและชอบไม่ชอบ โอ้ย มีมากมายนะครับ แล้วก็จะมีพฤติกรรมต่างๆมากมาย ที่เราจะใช้ในการใช้สมุนไพรในการบำบัดและจิตบำบัด จิตบำบัดก็คือนะครับ มีการใช้โยคะเข้ามาเชื่อมด้วย แล้วก็มีหมอที่ชำนาญทางด้านจิตบำบัด มีการใช้โยคะ มีการเดินออกกำลังกาย มีการวิ่งออกกำลังกาย มีการกินอาหาร และก็ยารักษาโรค เราจะใช้สมุนไพรในการที่จะบำบัดรักษาโรคจิตวิตกหรือวิตกกังวล โรคจิตตก นี่แหละครับ หลายๆสาเหตุก็จะมีอาการมากมาย เช่นนะครับ บางคนพอลง YouTube ปุ๊บนะครับ พวก YouTube นี่รู้ดี กดชอบแล้วก็ไม่ชอบ คนที่กดไม่ชอบนะครับ ก็คือว่าเขานี่ก็คือจะมีปมด้อยนะครับ ก็คือเมียทิ้งบ้าง ผัวทิ้งบ้าง หนีตามชายชู้บ้าง หนีตามชู้บ้าง โอ้โห แบบมีมากมายหลายสาเหตุนะครับ และเป็นคนที่ขี้อิจฉาริษยา พวกนี้ต้องใช้ว่านราคะนะครับ ก็คือว่านราคะก็คือว่านดอกทองนะครับ มันมีจริงๆนะ เพราะว่ามันต้องใช้ว่านพวกนี้เข้าไปบำบัดทางจิตใจของเขานะครับ พวกนี้เขามีปมก็คือปมด้อย เป็นโรคจิตอิจฉาริษยามีมากมายนะครับ ลงคลิปใดแล้วก็กดไม่ชอบก่อนเลย โรคพวกนี้เขาเรียกว่าริษยานะครับ โรคก็คือว่านดอกทองนั่นแหละครับ ที่เราจะใช้บำบัด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ โรคจิตวิตกเนี่ยก็จะมีมากมายหลายสาเหตุนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรที่จะในการบำบัดรักษานะครับ ที่ผมได้พูดข้างต้นแม้แต่คลิปแรกนะครับ คลิปนี้บอกให้รู้ว่ามีหลากหลายสาเหตุ มีสมุนไพรที่น่าติดตามชมนะครับ ก็คือสมุนไพรครอบจักรวาล สมุนไพรน้ำนมราชสีห์และใบบัวบกนะครับ ติดตามไปชมเลยครับ
การฝังเข็ม เล่นโยคะ เดินและวิ่งออกกำลังกาย ทานอาหารและสมุนไพร ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการบำบัดทางจิตและบำบัดทางกายของคนเราให้ดียิ่งขึ้น สมุนไพรก็จะเป็นทางเลือกคือเราจะใช้สมุนไพรครอบจักรวาล อาการที่หลายๆท่านเป็นก็คือย้ำคิดย้ำทำ โรคประสาท โรคซึมเศร้า โรคจิต โรควิตกกังวล เราก็จะใช้สมุนไพรครอบจักรวาลซึ่งมีสรรพคุณบำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต แก้โรคประสาทก็คือเราจะใช้ทั้งต้น ส่วนรากก็จะมีรสจืดชุ่มและเย็น ส่วนต้นก็จะมีรสชุ่มและสุขุม ช่วยแก้อาการร้อนและอาการชื้นในร่างกาย บำรุงไตและ มีอาการรักษาไตเราจะใช้ส่วนทั้งราก แต่เราใช้ส่วนทั้งต้นนี้คือเราจะใช้ต้นแห้งประมาณสัก สามสิบถึงหกสิบ กรัม ทีนี้เรามาทราบสมุนไพรน้ำนมราชสีห์ สมุนไพรน้ำนมราชสีห์มีคุณสมบัติและสรรพคุณมากมาย ช่วยแก้อาการต่างๆ และเป็นสมุนไพรยาบำรุงกำลัง แก้อาการนอนไม่หลับ โรคอ้วน โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจล้มเหลว โรคอัลไซเมอร์ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนี่แหละครับ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ เราก็จะใช้สมุนไพรน้ำนมราชสีห์ประมาณ หกถึงสิบ กรัม ใช้แบบแห้งนะครับในการที่จะต้มดื่ม รวมกันกับสมุนไพรครอบจักรวาล และสมุนไพรใบบัวบก ในการแก้อาการโรควิตกกังวล จิตกังวล โรคประสาท โรคซึมเศร้า สมุนไพรชนิดที่สามก็คือ ต้นใบบัวบก ซึ่งมีสรรพคุณแก้อาการช้ำใน ลดอาการอักเสบ บำรุงประสาทและสมอง เพิ่มความสามารถในการจดจำ ลดความเสี่ยงอัลไซเมอร์ หรือสมองเสื่อม ลดความเครียด และคลายความกังวล เราจะใช้สมุนไพรใบบัวบกประมาณ สามถึงสี่ ต้น ในการที่จะต้มดื่มทานรวมกับครอบจักรวาลและน้ำนมราชสีห์ เราจะใช้น้ำประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ลิตรถึง สอง ลิตร ต้มประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ทานตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น ช้างัดนักแล
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายาสิบเท่าแข็งแกร่งกว่ายาสองเท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วินชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วิน
ฟอร์วิน เสริมสมรรถภาพชาย ผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดี อายุการใช้งาน สอง ปี แนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชาย ผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน